เล่นอะไร
เอ้ย
เล่นอะไรอยู่
มีอาดอาดเอาหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะครับผม
ฮะ
บางปูใครปล่อยยูนิโคยขึ้นเวทีครับอันนี้
ยูยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นเหรอ
ยูนิคอร์น
โอ้ยูนิคอร์น
มึงจะเขากูโลด
โอ้
เขาค่ะอุ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ปาดไม่เคียวทำไม่ได้นะเนี่ย
เออ
ขอบคุณนะคะปกติเคียวอยู่แล้ว ว่าไงคะ โอ้ดีได้หนีจับมือจับมือไปดมถ้าเป็นผู้อื่นนี่จับไปดมเลยนะพี่นะ
เอ่ยซื้อว่าตั้งไหนนะเอ่ยซื้อว่าไหนบ่
อะไรนะคะ
ซื้อว่าตั้งไหนนะ
ชื่อว่าน้องเจนนี่ค่ะ
นี่บอเขาว่าเจนนี่ซีโฟ
ใช่
อ่านเดาให้เบิ้งก็ดูเอานี่
ฮะ
เดาให้เบิ้งก็ดู
เดาไม่เป็นอ่ะ
ทำโอ้ย
เป็นคน
อาจารย์มา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ย โอ้ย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 อัด
เดี๋ยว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  ป้าเดี๋ยวพอเป็นจนว่าเข็มกัดหลุดออกจากกันนี่ โอ้ย
โอ้
จะได้จักตัวกันครับ
เมื่อกี้เล่นอะไรอยู่
ก็ร้องเพลงแม่
ร้องเพลงอย่าง
ร้องเพลงยุคเก้าศูนย์
ดูด้านหน้าด้วยนะคะด้านหน้าเวทีมีแต่วัยรุ่น
อ่า
เฮ้ย แล้วเจ้าสิมาลองอย่างนี้มือนี่
วันนี้ฉันจะร้องเพลงวัยรุ่นเอาใจวัยรุ่นด้านหน้าเวทีทุกท่านนะคะ
เอ ออ่ะคอยจิถามเบิ้ง
อะไรนะคะ อะไรนะคะพี่ ตีกันต้องข่อยว่าจะบอกสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
ใจเย็น
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นนะคะ ใจเย็นๆนะคะที่รักเมาแล้วอย่าเหยียบอย่าเหยียบตีนกันนะพี่นะ มานี่พี่จะร้องเพลงวัยรุ่นให้ฟัง
อ่าวัยรุ่นโอเค
เอาขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
ขออนุญาตทำสมาธิแป๊บนึงนะคะที่รัก ไม่อยากให้เธอ
เดี๋ยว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 
ต้อง
อันนี้วัยรุ่นอะไรเนี่ย
วัยรุ่น
รุ่นอะไร
รุ่น
รุ่นใหญ่
รุ่นเดอะโอ้